ครับ วันนี้เรามา ถอดเปลี่ยน ปั๊มคลัตช์ตัวบนของ ดีแม็ก กันครับ อาการที่เกิดนะครับก็คือเหยียบไปแล้วนะครับ ลูกสูบมันล็อกไม่ตีกลับ นะครับ ก็ อาจจะเกิดจากความร้อนท่อรั่วไม่เสียนะครับ ใช้เป็นนานๆแล้วความร้อนมันสูงนะฮะ มันเลยแผ่ความร้อนไปที่กระบอกคลัตช์นะฮะทำให้ให้กระบอกคลัตช์คดนะครับ ลูกสูบพอดัน พอเหยียบไปแล้วนะครับ มันดันไปแล้วมันไม่กลับ นะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยน นะ อันนี้จะเปลี่ยนออกเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนของใหม่ใส่นะเราจะไม่เปลี่ยนชุดซ่อม เพราะว่า อ่า เดี๋ยวอาจจะไม่หายขาด เพราะเราไม่แน่ใจว่า ชุดซ่อมมัน กระบอกมันจะเป็น อ่า เป็นตามดหรือว่ามีการคดไม่คืนตัวหรือเปล่านะฮะ เมื่อเปลี่ยนชุดซ่อมเข้าไปก็อาจจะมีผล ทำให้อาจจะต้องมาเสีย เวลาเสียค่าซ่อมใหม่นะครับ แล้วก็ต้องมาเสียค่าอะไรใหม่นะครับ เพื่อให้เป็นการจบก็คือเปลี่ยนยกตัวออกไปเลยนะครับ ซึ่งอะไหล่ราคาก็ไม่แพงครับ อยู่ตัวหนึ่ง หลักพันนะครับ พันกว่าบาทนะครับ นะฮะ เนี่ยอาการเหยียบไปแล้วปุ๊บนะครับ มันค้างนะครับ อันนี้เขา เอ่อ นะครับ อาการคือเหยียบ เหยียบคลัตช์ไปแล้วก็จมไปเลยนะฮะ ไม่ตีกลับเห็นไหมครับ
เบอร์สาม ชื่อเข้าไป
ถ้าเราตีไม่ตีกลับ เนี่ย กลับเฉพาะขานะครับ แต่ลูกสูบไม่กลับ เนี่ย ลูกสูบค้างอยู่ในกระบอก
ผู้สมัครนายกเบอร์สามเรืองฤทธิ์อุบลใส
นะครับ อันนี้เราก็
เบอร์สาม
ต้องทำการถอดเปลี่ยนเขาออก
คนรักชาติตายพร้อมทีมบริหารคุณภาพ
นะครับ แล้วเราต้องมา
ด้วยอำนาจกาลกูล
ถอดน็อต นะฮะ ยึดปั๊มออก
ขวัญเมืองทองคิวและสมหมายรุ่งเรือง
นะครับ อึ๊บ ก่อนจะถอดน็อตยึดปั๊มนะครับ เราก็ดูด
ถึงเวลาเปลี่ยนชาติตาย
ดูดน้ำมัน
เชื่อเรืองฤทธิ์อุบลใส
นะครับ ในกระปุกออกออกก่อนนะครับ
สมัครนายกเบอร์
เพื่อที่จะได้ไม่หก
เบอร์สาม
นะครับแล้วก็เปิดฝา
พร้อมทำงานประสานกับทุกภาคส่วน
นะ
เพื่อพัฒนาการศึกษากีฬาสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคสาธารณูปกรรมดูแลคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เปิดฝาออก เสร็จแล้วก็ ใช้ นะฮะ
เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนใหม่ช่วยกันเลือกช่วยกันกา
ตัวดูดออกนะครับ อันนี้ก็มีอะไรครับเอามาทำมาจากไอ
ช่วยกันลงคะแนนให้
ยาสระผม
นายกเบอร์สามนายกเบอร์สามเบอร์สาม
นะฮะกระปุก ยาสระผมเอามาใช้ที่เหลือใช้นะครับแล้วก็เอาน้ำมันดูดออก
อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้
นะ
แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นออกไปใช้สิทธิ์ของท่านเพื่อคัดสรรคนงานเข้าคูหารับบัตรสองใบบัตรเลือกนายกโปรดเลือกเรืองฤทธิ์อุบลใส
ใส่เข้าไป เอาถุงใส่ นะครับ
เบอร์สามเรืองฤทธิ์อุบลใสเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
นะครับดูดออกให้หมด หรือให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อที่จะได้เวลาถอดออกมาแล้วจะได้ไม่ ไม่หก นะครับ ถ้าหกก็ให้รีบล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกัดสีครับ น้ำออกมาดำนะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นที่ซีลมันเสื่อมสภาพด้วยครับ ไปขูดกับกระบอกสูบแล้ว อ่ามันเลย อ่าติดมากับน้ำมันเครื่องนะครับ รู้สึกก็ดำนะครับดำปิดเนี่ย ดำ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมา สักครู่หนึ่งครับ